สวัสดีครับ วันนี้พี่จันเจ้าหัดพิมพ์ภาษาอังกฤษ A B C D ถึง Z ทั้งหมดมีกี่ตัว
26ตัว
ทั้งหมดมี 26 ตัว ไหน พิมพ์ถึงตัวอะไรแล้ว
ไม่รู้
23 22 23 24 แล้วหายไปไหนสองตัว
ไม่รู้ ไม่เขียนครบแล้วนะเขียนตามยาวหมดเลย
ไหน ไหนตัวสุดท้าย 20 อะไร
26
พิมพ์ดิ
นี่น่ะดูตัวท้ายเขียนละแล้วก็เขียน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 
ไหนเดี๋ยวจะตรวจซิถูกไหม A B C D E F G H I ลืมตัว I
อะไรแล้ว
เออ มั่วแล้ว
ตรงไหน
นี่ไง ลืมตัวนี้นี่ ตัว I
มันก็ใส่แล้ว
ใส่ที่ไหนไม่ได้ใส่
ก็นี่ไง
อันนั้นตัว J
มันหายไปไหนหาไม่เจอเลย ไม่เอาใส่แล้ว
นี่ไงตัว I นี่ เออ มั่วแล้ว หายสองตัว
มั่วหาหนึ่งตัว
หลังตัว H
หายไปไหน
เออ ตรงนั้นแหละ H I เอ้า H I ไหนบอกเมื่อกี้เอง I J K
ตรงนี้
L M N O P
นี่
L M N O P Q R S T U V W X Y Z ไหน ไหนลืมตัวไหนอีกทำไมไม่ครบ หายอีกหนึ่งตัวให้เจอ
มันก็เขียนครบแล้ว
ฮะ
เขียนครบเลย
ไหนเขียนวรรคให้มันตรงกันสิ ตรงกับตัวเลขดิ เคาะให้มันตรงกับตัวเลขดิ บอกให้สองเคาะ
โอ้ย น่ะ ดูนะ
ไหน
หนึ่ง สอง
มาเคาะ ไหนเคาะให้สิ เออ ให้มันห่างกัน
นี่13
ไหน ตรงไหนล่ะ
ต้องลบเลขก่อนเลยดิ
ให้มันตรงกับ ตัวหนังสือสิ เคาะวรรคให้มันตรงกับตัวหนังสือไง เข้าใจไหม มั่วแล้วนะ
ก็หนูลบไป
โอเคโอเค13 14 15 16 17 18 19 20
14 15 16 17 18 19
ลืมตัวไหนอะ
11
ฮะ
2 13
ลืมตัวไหนหนึ่งตัว
26
ไอ้นี่มีกี่ตัวนับดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
เอออันนั้นขาดทำไมตัวหนึ่ง
ไม่รู้มันก็เขียนครบแล้ว
อ่ะนับดิ อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 11 12 23
แล้วหายไปไหนสองตัว
ตัวหนึ่ง
อ๋อเอาตัวหนึ่งอะหายไปไหนตัวหนึ่ง
หนูนะเขียนครบแล้ว
ไหนลืมพิมพ์ตัวไหน ไหน อะไรวะ เช็คสิอะ
มัน ก็ถูกแล้วไง
อ่ะวรรคสิ อ่ะ กดแท็บดิกดแท็บดิ นู้นทางนู้น อ่ะหนึ่งกด แท็บ โอ้หาย พิมพ์ไหม เร็ว
ก็นั่นเขียนถูกแล้วเนี่ยก็หมดแล้ว
อ่ะหายแล้วพิมพ์ใหม่ หายอะไรตัว e ตัว e อ่ะตัว e เร็ว
อีตัวไหน
จะได้เสร็จ ตัวนี้ไงนี่ตัว e
ก็ดูเขียนได้ไงอ่ะ เนี่ย
เอออ่ะ กดแท็บกดแท็บอ่ะ มันจะได้วรรคเท่ากันอ่ะกดแท็บ กดอีกแท็บไม่ใช่เคาะ เอาไหมอ่ะกดแท็บ กดแท็บ นี่ทีนี้มันจะวรรคเท่ากันหมดเลย เดี๋ยว เอา cursor มาวางข้างล่างและหลังแล้วกด tab อ่ะทุกอัน cursor วางข้างหลัง เอออ่ะข้างหลัง N ข้างหลัง N เอากลับไปคืนไหนข้างหน้าน่ะ
ทำยังไงนะ
เอาก็เอา cursor ไปวางตรงนี้ดิ อ่ะกด back อ่ะกด tab No มั่วแล้วทีนี้
ก็หนูกดเนี่ย กดเนี่ย
อืม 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 กด tab มันก็จะแบ่งวรรคเท่ากันหมด อ่ะข้างบนมีกี่ตัว นับดิ มันจะได้นับง่ายๆ ข้างบนมีกี่ตัว
มี13
อ่ะพิมพ์1 ถึง 13ข้างบน อ่ะคลิก no
อ๋อ
อ่ะให้มันกดแท็บ 2แท็บ เออทีนี้
กดไง
มันก็จะวรรคเท่าๆกันเห็นไหม ได้กี่ตัว กี่ตัว อ่ะลบ ต่อไปอะไร 14 14 no ลบก่อน delete enter enter 14 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. How much?
26ตัว
26. กี่ตัว
26ตัว
โอเค บันทึกก่อน บันทึก
ทำไงทำมาเป็น
Save
เซฟตัวไหน
นู่นไง ไปกดตรงมุมข้างบนขวานู่น
นะ
ไม่ใช่ นี่รูปจอข้างบน เออ
กดทำไมอะกดสิ
Save ข้างล่าง ข้างล่าง
ไหน
ข้างล่าง ข้างนี้
ไหน
นี่ Save นี่ โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย